ไฮโซลูกนัทบุกรัฐสภาทวงเงินล้านสิระหลังจวกบอดไม่จริง จากกรณีนายสิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐได้สัมภาษณ์ระบุว่าไฮโซลูกนัทไม่ได้ตาบอดเอาแค่เลือดเข้าตามาหวังผลทางการเมืองพร้อมเรียกร้องให้แสดงใบรับรองแพทย์ยืนยันหากบอดจริงยอมจ่ายให้หนึ่งล้านบาทล่าสุดช่วงสายวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสิบสี่ ไฮโซลูกนัทได้เดินทางไปยังรัฐสภาเพื่อทวงถามเงินหนึ่งล้านบาทจากนายสิระที่ประกาศท้าเดิมพันไว้โดยไฮโซลูกนัทยังได้นำใบรับรองแพทย์ระบุว่าตาขวาบอดมายืนยันด้วยโดยเขากล่าวว่าตนพร้อมนำทรัพย์สินมูลค่า สิบ ล้านบาทมาวางกองเพื่อเดิมพันและยืนยันกับนายสิระเพื่อยืนยันอีกครั้งว่าตาขวาบอดจริงบางครั้งตายังกระพริบได้แต่ยืนยันว่ามองไม่เห็นแน่นอนหากมองเห็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่นายสิระว่าตนพร้อมบริจาคเงิน สิบ ล้านบาทจากนั้นตนและนายสิระจะนำเงินไปให้ประชาชนไร้บ้านและผู้ยากไร้ทันทีโดยไม่คิดมาก ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ